ใครที่ดูคลิปนี้แล้วไม่ใส่ password เครื่องไว้นะครับ คุณต้องตกใจแน่นอนว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นอันตรายอะไรได้บ้างนะครับผม เนื่องจากว่านะครับผมเปิดใช้ Safari แล้วก็เข้าไปไล่หาฟังก์ชันต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเจอมาช่องหนึ่งนะครับ ก็คือในตัวของ Safari เนี่ย มันจะมี preference อยู่นะครับ กดไปที่ preference เสร็จทีนี้ไปเจอว่ามี password มีหัวข้อของ password นะครับ ผมก็เลยในที่นี้เครื่องผมใส่ password เครื่องไว้นะครับ ก็จะต้องรอติด password อยู่นะครับ ถ้าใส่ password เสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ เนี่ยครับจากหน้าจอ ไม่ว่าเราจะเซฟให้มันกดอะไรให้มันจำไว้บ้างเนี่ย กด save password ไว้กับเว็บไหนนะครับ มันก็จะเก็บไว้ในส่วนของ password ตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามผมว่าถ้าเครื่องของคุณไม่ใส่ password ไว้เนี่ย แล้วใครก็ตามที่เข้าเครื่องคุณมาได้ แล้วก็ไปที่ Safari แล้วก็ Preference แล้วก็ password เนี่ยเขาติ๊กเข้าไปโชว์ password คุณได้เลย ดังนั้นทุกอย่างเขาสามารถล็อกอินได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทุกคนก็จะ save password Facebook เว็บธนาคารอะไรนู่นนี่นั่นนู่นอะไรเนี้ย มันอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ดังนั้นเตือนไว้ก่อนนะครับ คือเครื่องของเรานะครับ ถ้าจะให้ปลอดภัยเนี่ยก็ควรใส่ password ตั้งแต่หน้าล็อกอินเครื่องนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ password ที่เป็นเกี่ยวกับธุรกรรมอะไรต่างๆเงี้ยนะครับ ที่มันมีความ sensitive อย่างเงี้ยอย่ากดให้เครื่องมันจำเลยนะครับ เพราะว่าในกรณีที่ใครก็ตามที่ได้ข้อมูลเหล่านี้เราไปเนี่ยมันคงไม่ปลอดภัยแน่ๆ ถ้าเขาต้องการที่จะได้ password เราไปเนี่ยนะครับ คือมันต้องไม่ work แน่ๆนะครับ ดังนั้นก็เตือนไว้นะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบใส่ password แล้วก็เปิดเครื่องมาให้เข้าหน้าล็อกอินไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ มันมีความไม่ security อยู่นะครับ ทั้งในที่นี้นะปัจจุบันเนี้ยก็ทุกอย่างมันก็ออนไลน์หมดนะครับ ทุกอย่างอยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดนะครับ เราจำแค่ username password แค่นั้นเองนะฮะ ทุกอย่างสามารถปลดล็อกได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ลืมบัตรประชาชนยังไม่เท่าลืม password Apple ID เลยนะครับ <laughs> ก็ฝากเตือนไว้นะครับ ใครที่ไม่ชอบใส่ password เจอคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง ลองถามตัวเองดูครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ ผมไปเจอมาเลยแอบตกใจเดี๋ยวผมต้องไล่ลบหมดเลย <laughs> โอเคครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ